กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะก็อยู่กับผมนะ Outplane นั่นเองนะหรือว่า Out the Plane นะก็เป็นเกมที่ทดสอบไปรอบแรกแล้วนะผมก็รอเมื่อไหร่จะมานะก็เป็นเกมใหม่ที่ อ่าทีมผู้พัฒนาอ่าทีมผู้พัฒนาจากอ่า Epic Seven นะเนาะ เนี่ยก่อนจะดู gameplay นะฮะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนั่นร้าน OverTopup นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมสะดวกปลอดภัยต้องร้าน OverTopup เท่านั้นนะจ๊ะ อ่าวันที่ห้า ยูโซร้านเรารับเติมเกมด้วยนะฮะ อ่าครับสำหรับเกม Evil Soul แล้วก็อีกหลายๆเกมนะใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นรายเดือนนะนิเกะนะฮะเติมเพชรราคาถูกย่อมเยาครึ่งต่อครึ่งนะฮะก็เติมกับร้านแล้วเลยครับทักไปที่ page จะมีแอดมินคอยบริการนะสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะฮะ มาดู gameplay ครับของ Outplane นะฮะ กระตุกหน่อยเพราะมันโหลดเนาะ อันนี้เป็น gameplay ที่ผมทดสอบไว้นะฮะ ใครไม่เคยเล่นจะรู้ว่าโอ้โหเป็นโคตรมันนะฮะ มันเปิดทดสอบ ซี พี ที รอบสองนะครับผมอ่า ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะสมัครได้หลาย Gmail นะ อืมสมัครได้หลาย Gmail แต่ว่าพอใส่ Gmail เสร็จปุ๊บพอจะสมัครกดทางขวาก่อนนะกดทางขวาแล้วก็ไปเอารหัส อ่ารหัส อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันจะส่งรหัสมาใน Gmail เราอะแล้วค่อยเอามาเอามาเอามาใส่แล้วค่อยกดอันล่างสุดลงชื่อนะครับผมนะ เออถ้าไปกดลงชื่อมันไม่ส่งรหัสนะต้องกดฝั่งขวานะตรงที่เราใส่ Gmail อ่ะ มันจะมีฝั่งขวาให้ใส่นะฮะ ประมาณเกมแม่งโคตรดีนะฮะภาพ ผมก็รอมากเมื่อไหร่จะมาสักทีนะเพราะว่า จะไปกลับไปเล่น Epic Seven ก็ไม่ มันตามใครไม่ทันแล้วถูกไหม เออ เล่นผู้เนี่ยผู้พัฒนาเดียวกันจาก Epic Seven เนี่ยแล้วกราฟิกแม่งสวยจัดนะฮะก็เล่นเกมใหม่ไปเลยนะฮะ เสือกมาวันเดียวกับ เอ่อ ต้องลงทะเบียนวันนี้นะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้มันจะหมดเขตแล้วเพราะมันมาวันเดียวกับไอ้นี่เลยนะฮะ มาวันเดียวกับ Evil Soul แต่ว่าเราจะเล่น Evil Soul กันอย่างยาวนานนะฮะ ข้อมูลตัวละครก็มีพร้อมแล้วนะสกง skill อยู่ที่ว่า ใช้แล้วมัน แจ่มไหมนะฮะโดนหรือเปล่า เดี๋ยวประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะเออน่าจะอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยข้อมูล tier list จะ ขึ้นมาแบบเป็นปลื้ดนะฮะ แล้วก็ทำไว้สักสองสามไอดีก็ได้ครับอ่า เหมือนกับเกมนี้ใครอยากทดสอบนะฮะเนี่ยภาพสวยๆแบบนี้นะเดี๋ยวผมให้ดู gameplay ไปยาวๆเลยนะผม เนี่ยผมประทับใจแบบภาพสวยจัดนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีภาษาไทยให้แปลก ตามจริงอ่ะ Evil Soul ก็ไม่ยากนะถ้าจะใส่ภาษาไทยมาให้อ่ะ เกมนี้ด้วยนะฮะ เกมนี้กว่าเหมือน Epic Seven จำได้ไหมผู้พัฒนาทาง Epic Seven เนี่ยกว่าจะใส่ภาษาไทยมาได้ครับโอ้โหเฮียเกมมันผ่านไปสองสามปีสี่ปีแล้วมั้งนะ แต่ภาษาไหนผมก็เล่นได้หมดเลยขอให้เกมมันดีนะฮะ ไม่ยากไม่ยาก ตุ่มตามตายหมด หล่อเฟี้ยวเท่นะฮะ งานดีคุณภาพอีกแล้ว ผมก็นึกว่ามันหายไปไหนโคตรนานเลยเป็น ตามจริง ซี บี ที รอบแรกก็พอแล้วนะว่าทุกอย่างก็สมบูรณ์แล้ว เหลือที่ช่วงระยะเวลาแค่เกมมันโหลดแค่นั้นเองนะ ส่วนใครไม่ไม่ได้เห็น gameplay ก็ดู gameplay ไว้นะ ผมก็เล่นไว้นิดหน่อย แต่ตอนผมทดสอบเป็นโคตรมันนะฮะ ตามจริงอ่ะสมบูรณ์แล้วไม่ต้อง ซี บี ที แล้วแหละ เพราะว่ารอบแรกหายไปตั้ง สองสาม เดือนนะฮะ ถ้า ซี บี ที รอบนี้หายไปอีก เซ็งเลยนะ อันนี้มันปีใหม่แล้วนะ จะเปิดตัวตอนไหนใช่ไหม <laughs> เออ จะเปิดตัวปีหน้าก็ไม่ใช่นะ อันนี้ สองพันยี่สิบสามนะ เนี่ยตัวตัวหลักเราแม่งโคตรเท่นะ อันนี้ตัวจริงแล้วครับ แต่ตะกี้เป็นตัวหลอกนะฮะ ไม่ใช่ตัวหลอก cutscene แรกนะฮะ นี่ของจริงแล้ว ป๊าบ ป๊าบ เนี่ย ไอตัวหลังเนี่ยคือสวยจัดนะ คือตัวละครแล้วภาพกราฟิกเกมนี้ผมบอกเลยว่าผมก็รออย่างยาวนานกับน้องคิตตี้นะ มันก็ไม่มาสักทีนะ อ๋อเป็นตัวฮิวเนาะที่ผมเล่นไป <laughs> จำไม่ได้ นี่ครับกลางโลแล้ว เนี่ยเป็นเกมที่ดีนะฮะ น่าสนุกมากๆนะฮะ skill พิมพ์นิยมนะที่มี skill สาม skill แบบนี้นะ ไม่ใช่มี skill แค่ skill เดียวแล้วก็แม่งปล่อย auto passive อะไรมั่วตัวไปหมดนะ อันนี้คือ ใช้ skill จริงๆนะ ก็ ใครไม่เคยลองต้องเล่นดูนะ ไม่ไม่ควรพลาด บอกเลยว่าสุดจัด ประหลัดก็ไม่บอกด้วย <laughs> เห็นแล้วก็น้ำลายไหลนะครับผมเกม ก็เนี่ยครับผม ภาพให้ดู gameplay ภาพแบบนี้เลยนะ นี่ฮะดูดิ โคตรน่ารักอะตัวเนี้ย นี่ตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันตัวฮิวเรา ตัวฮิวเบื้องต้นไม่ธรรมดานะฮิวดีด้วยนะผม ผมชอบตัวผู้ชายนะ โคตรเท่ ใช้ประโยชน์ได้จริงนะ เนี่ยภาพแบบผมประทับใจภาพมันอ่ะเออ สีสันสดใสนะแล้วก็อันนี้ขนาด ฉากทะเลทรายก็ยังโอเคนะสีสันสดใสมาก โคตรของโคตรแจ่มนะฮะ ใครไม่ลองพลาด อ่าติดไฟ แต่ว่าโล่ของพระเอกนี่คือแจ่มไม่รู้ว่าตัวละครพระเอกตัวหลักเราเปลี่ยนได้หรือเปล่าเนี่ย มันยืนเป็นตัวหลักเลยนะตัวนี้ อืมโคตรน่าเล่นนะ นี่ มาไหม <laughs> ถือเอ่อถือแปรงขัดพื้นนะแต่ว่ามีแมวเหมียวมาช่วยนะ สัตว์เลี้ยงเป็นแมวเหมียวด้วยนะ ไม่รู้แมวจะเข้ามาร่วมต่อสู้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย นะ มีไหมอ๋อแมวยังอยู่นี่ <laughs> เออ เจ้าของมาแมวก็ต้องมาเนาะ นี่ฮะเจ้าของมาแมวก็ต้องมา บับ ตัวนี้แจ่มมาก คือเป็นเกมแบบงานดีมากครับทางผู้พัฒนา Epic Seven นี่คือ เขาทำมา เกมมันเหมือนจะคล้าย Epic เลยแหละแต่ว่าตัวละครมันแบบออกมาสูงๆตัวใหญ่ๆแล้วก็ เล่นแล้วก็ดีต่อใจนะฮะ โคตรจะดีด้วยเลย อ่านี่ฮะกลางโล่แต่ว่ากลางโล่ให้ตัวเดียวว่ะมันไม่ทั้งหมู่นะตัวนี้นะ เดี๋ยวเปิดจริงอ่ะรับรองเล่นกันเยอะแน่ภาพมันสวยนะ มันดีต่อใจเป็น turn-based นิยมนะดูในตัวละคร artwork ต่างๆนะทำออกมาค่อนข้างแบบ perfect เลยนะสำหรับผมบอกว่าเป็นเกมที่ผมน้ำลายไหลแล้วผมก็ อ่าตั้งต้องการจะรอเล่นมันเนี่ยไม่มาสักทีนะฮะก็ประมาณนี้เนาะ gameplay นะฮะภาพสวยๆแบบนี้ก็ใครอยากจะลองเล่นก็ไปลงทะเบียนได้นะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะแล้วก็ฝากร้านว่า Top Up ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนจ้าสวัสดีครับผม